TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ยังคงมาพูดคุยมาย้อนวันวานกันนะคะ แต่ว่าเราจะมากันในซีรีส์ชุดใหม่ ซึ่งพี่จันตั้งชื่อไว้ว่าคำเก่าเล่าเรื่องใช่ไหมคะพี่จันคะ
ใช่ค่ะก็ตั้งชื่อตามประสาคนขี้เกียจนะคะพอบอกว่าคำกล่าวเล่าเรื่องเนี่ยเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเลยยกเอาคำจากไหนก็ได้จากประวัติศาสตร์พงศาวดารวรรณคดีนะคะแล้วเราก็เล่ากันไปไม่งั้นพอตั้ง topic ว่าแผ่นดินไหวหรือว่าเรื่องเอ่ออาหารจานนี้มีเรื่องเล่าเนี่ยเราก็ต้องแบบ scope กันแคบๆตอนนี้รู้สึกเป็นหัวข้อแบบปลายเปิดนะคะคุยกันได้หลายเรื่องเลยค่ะ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าคำเก่าเล่าเรื่องที่เราบอกกันว่าเป็นซีรีส์ชุดใหม่นะคะที่อาจจะเป็นปลายเปิดคุยกันได้แบบหลากหลายนี้เราจะเริ่มต้นกันกับซีรีส์ในชุดนี้ยังไงกันบ้างคะพี่จันคะ
ค่ะวันนี้จะยกเอาคำของนางทองประศรีนะคะที่สอนขุนแผนก่อนที่จะไปถวายตัวเรียนข้อราชการกับสมเด็จพระพันวษาค่ะว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรและมีคุณสมบัติอย่างไรอันนี้จะเป็นมุมมองของคนสมัยก่อนว่าผู้ที่จะเป็นข้าราชการเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยก็จะมีราชสวัสดิ์สิบประการที่เราเคยคุยกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามารีกันใหม่ก็ได้นะคะกับวุฒิสี่ประการค่ะหรือว่าวุฒิสี่ประการซึ่งซึ่งวุฒิสี่ประการเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่วุฒิสี่ประการทางพระพุทธศาสนาซึ่งหมายถึงวุฒิธรรมสี่ประการที่มันจะหมายถึงหลักการแสวงหาปัญญาที่จะมีสัพพุริสังเสวะที่แปลว่าหาครูดีให้พบสัทธรรมสวนะนะคะฟังคำครูให้ชัดโยนิโสมนสิการตรองคำครูให้ลึกแล้วก็ธรรมานุธรรมปฏิปตินะคะหมายความว่าทำตามครูให้ครบอันนี้ก็จะเป็นหลักการแสวงหาปัญญานะคะไม่ใช่เพราะว่าที่พระพุทธเจ้าท่านทรงกำหนดไว้ว่าจะอยู่ในวุฒิธรรมเนี่ยนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตชอบได้ ข้อแรกที่ที่ที่อยู่ในในที่พระพุทธเจ้าท่านกำหนดไว้เนี่ยในคือไหนไหนพูดเรื่องนี้ขออธิบายนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ที่เริ่มจากหาครูดีให้พบเนี่ยเพราะว่าถ้าหาครูที่ไม่ดีมาแต่แรกเนี่ย ทุกสัตว์อีกอีกสามข้อที่ตามหลังมาเนี่ยไม่ใช่เลยเพราะจะทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบอาจจะมีมิจฉาทิฏฐิหรือว่าเดินทางผิดไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้วุฒิสี่ประการในในคำสอนของนางทองประศรีเนี่ยคืออะไรบ้าง อ่ะก่อนที่จะไปตรงนั้นมาดูที่ประเด็นต้นเรื่องก่อนว่าทำไมอยู่ๆนางทองประศรีเนี่ยถึงมาสอนขุนแผนว่าจะต้องทำตัวอย่างนี้นะเพราะว่าจะต้องไปถวายตัวเข้ารับราชการเนี่ย เริ่มจากสมเด็จพระพันวษาค่ะอยู่วันหนึ่งเนี่ยเสด็จออกว่าราชการก็นึกขึ้นมาได้ว่า ขุนแผนที่เคยไปทำศึกเมืองจอมทองนะคะแล้วที่ได้ตัวได้นางเล้าทองมานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปทำงานอยู่หัวเมืองน่าจะเอามา ให้เรียนรู้ราชการน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะก็นึกถึงว่าเป็นเป็นลูกของขุนไกรด้วยนะคะบอกว่าไอ้พายแก้วที่ตั้งเป็นขุนแผนครั้งตีแดนเมืองลาวลงมาได้ยังหนุ่มแน่นกล้าหาญชาญชัยถ้าใช้สอยนานไปจะได้การ แต่เดี๋ยวนี้ให้เกณฑ์ตระเวนไพรไม่เคยเอามาใช้ในราชฐานถ้าปล่อยปละละเลยเสียช้านานการงานเวียงชัยไหนจะรู้นะคะแล้วก็บอกว่า เอ่อญาติวงศ์พงษาไม่มีนะคะให้ให้จมื่นศรีเนี่ยเอามาสอนนะคะแล้วก็บอกว่าให้รับเอาตัวขุนช้างที่พ่อขุนช้างเนี่ยเคยเอ่อที่แม่ขุนช้างเคยเอามาถวายเป็นเป็นมหาดเล็กนะคะบอกว่าเอาไอ้ไอ้หัวล้านกระบาลเจ๊กนั้นมาด้วยนะคะเอาเข้ามาถวายตัวด้วยกันแล้วก็มามาเรียนรู้ราชการด้วยกัน ก็ให้คนถือสารไปนะคะพอสารไปถึงเมืองไปถึงบ้านของนางทองประศรีแม่ของขุนแผนเนี่ยขุนแผนรับราชสารก็ดีใจนะคะบอกว่าจะจะได้มีความรู้นะคะจะจะได้รับราชการแม่ก็สอนว่า รับราชการเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคติของคนสมัยก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีวุฒิสี่ประการหรือว่าวุฒิสี่ประการตามคำสอนของนางทองประศรี เอ๊ะแล้วนางทองประศรีที่เป็นใครถึงได้มาอาจหาร
ค่ะ
สอนขุนแผนซึ่งเป็นข้าราชการอยู่แล้วต้องบอกว่านางทองประศรีเนี่ยคุณสมบัติไม่ใช่ไก่กาอาราเร่เลยนะคะ
อา ค่ะ
คือถ้าถ้าดูตามประวัติเฉยๆเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านวัดตะไคร้เป็นเอ่อเมียข้าราชการเพราะว่าเป็นภรรยาของขุนไกรพลพ่ายนะคะซึ่งเป็นขุนนางกรมอัฐมาแต่ว่าพอต้องโทษประหารริบราชบาทเนี่ยนางทองประศรีเป็นม่ายแต่ว่า พอถูกริบราชบาทก็คือฟันคอริบเรือนด้วยนี่นะคะตัวเองเนี่ยจะต้องตกไปเป็นม่ายหลวงก็กลัวก็หนีหนีหนีออกจากบ้านพาลูกหนีมาด้วย มีเงินติดตัวไปแค่สองถุงนะคะแต่ก็ตั้งบ้านเรือนค้าขายได้ก็ถือว่า มีความรู้ดีขนาดไหนคือว่าตอนช่วงที่เลี้ยงดูขุนแผนเนี่ยเราจะเห็นว่าการอบรมสั่งสอนเป็นระยะระยะแล้วก็จะเป็นที่พึ่งของครอบครัวนะคะตอนที่นางวันทองมีเรื่องเนี่ยก็ออกหน้าไปช่วยต่างๆตอนนางลาวทองที่ขุนแผนที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องโดนพรากจากนางลาวทองเนี่ย นางทองประศรีก็เข้าเป็นหลักที่พึ่งให้แถมตอนที่ พลายงามพลายงามเนี่ยนะคะที่โดนขุนช้างเนี่ยจะฆ่าแล้วนางวันทอง ให้ให้มาหานางทองประศรีที่ที่บ้านเนี่ยนะคะเมืองสุพรรณเนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นครูสอนหนังสือให้พลายงามด้วยนะคะบอกว่าคือพลายงามอยากเจอพ่อตอนนั้นขุนแผนเนี่ยโดนโดนขังคุกอยู่นะคะพอพาไปเนี่ยขุนแผนก็บอกว่า วิชาของของลูกเนี่ยตำราเนี่ยเก็บไว้ในตู้นะคะขอให้แม่เนี่ย ให้ช่วยสั่งสอนบอกว่าอันตำรับตำราสารพัดลูกเก็บจัดแจงไว้ที่ในตู้ถ้าลืมหลงตรงไหนไขออกดูทั้งของครูของพ่อต่อกันมาอันนี้นางทองประศรีสอนได้เนี่ยไม่ไม่ใช่แค่สอนอ่านเขียนเพราะว่าในขุนช้างขุนแผนเนี่ยจะบอกเลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะกลับมาที่ที่วุฒิที่สี่นะคะวุฒิวุฒิสี่จะพูดถึงคุณสมบัตินางทองประศรีก่อนว่าเป็นคนมีความรู้นะคะแล้วก็จะอ่านหนังสือเยอะเพราะว่าเอ่อวุฒิสี่เนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในหนังสือพระอัยการเก่านะคะเป็นกฎหมายเก่าแปลว่า นางทองประศรีเนี่ยจะต้องเรียนรู้ตำรับตำรามากมายอย่างความรู้ที่สอนให้พลายงามเนี่ยก็สอนนะคะบอกว่า ทั้งขอมไทยได้สิ้นก็ยินดีเรียนคัมภีร์พุทธเพศพระเวทมนต์ปัทมังตั้งตัวณปัตตลอด แล้วถอดถอนถูกต้องเป็นล่องหนหัวใจกริดอิทธิเจเสน่ห์กลแล้วเล่ามนเสกขมิ้นกินน้ำมันเข้าในห้องลองวิชาภาษาเด็กก็คือวิชาทั้งหมดเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในตำราที่ ขุนแผนเรียนมากับทั้งอาจารย์แล้วก็จากพ่อขุนไกรต้องนึกถึงว่าตอนขุนแผน จากเมืองมาที่แม่พาหนีมาเนี่ย แม่น่าจะเป็นคนหอบตำรามาด้วยเพราะเด็กขนาดนั้นน่ะน่าจะไม่มีปัญญาที่จะแบกตำรามานะคะหรือว่า อาจจะได้เรียนจากขุนไกรมาแล้วแล้วมาจดที่หลังอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจแต่ว่าวิชาเนี่ยจะมีวิชาแบบเอออยู่ยงคงกระพันนะคะวิชาล่องหนมีเลขยันนะคะมีหัวใจอิติปิโสมีวิชาสะเดาะโซ่ตรวนสะกดคนณจังงังนะคะกำบังเมฆฉายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนกรรมฐานนิพพานสูตรแล้วก็มีวิชาเรียกพูดพรายกำราบผีมีผูกหุ่นพยนต์ด้วยเหล่านี้เนี่ยบอกว่าทองประศรีเนี่ยนะคะในในกลอนเนี่ยปิดท้ายว่าทองประศรีสอนหลานชำนาญมาแล้วตอนหลังเนี่ยพลายงามเวลาพูดถึงทองประศรีเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นครูคนแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย นางทองประศรีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้มากนะคะเออมีมีความรู้
ค่ะ
มากมายนะคะไม่ใช่ความรู้มากนะคะวุฒิสี่ประการตามคำสอนของนางทองประศรีมีอะไรบ้างนะคะก็คือพอเอ่อได้รับพระราชโองการจากสมเด็จพระพันวษาแล้วเนี่ยขุนแผนก็ดีใจ
อืม ค่ะ
นางนางทองประศรีก็ดีใจนะคะนางทองประศรีก็บอกว่าเจ้าอุตส่าห์อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยขุนแผนเนี่ยมีเมียแล้วเอ่อกี่คนล่ะสี่เข้าไปแล้วนะคะคือนางสายทองที่ไม่ได้รับมาอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
เอ่อนางแก้วกริยาซึ่งก็ยังไม่ได้รับมาอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อนางวันทองซึ่งตอนนี้ไปเอ่อตอนนั้นไปเป็นเมียขุนช้างแล้วแล้วก็ที่อยู่กับขุนแผนตอนนั้นก็คือนางลาวทองใช่ไหมคะ ทีนี้แม่เนี่ยก็เข้าใจว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเป็นชายหนุ่มแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยน่าจะอาจจะคิดถึงเมียก็บอกว่าให้อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะเจ้าอุตส่าห์อดเปรี้ยวไว้กินหวานฝึกหัดราชการให้จงดีถ้าได้ดีมียศปรากฏไปเหมือนแทนคุณขุนไกรผู้บิดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า แต่ทว่าราชการงานเมืองจะสามารถปราดเปรื่องยากนักหนา โบราณท่านจึงตั้งคติมาว่าวุฒิมีสี่ประการอะไรค่ะเข้าเรื่องแล้วนะคะ หนึ่งเป็นผู้ดีมีเชื้อชาติกริยามารยาทส่งสันฐานที่ฉันว่าไปยาวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกันทีละอย่างนะคะ หนึ่งได้ศึกษาวิชาชาญเป็นแก่นสารคือคุณอุดหนุนตัว หนึ่งว่าอายุเจริญวัยเข้าใจผิดชอบประกอบทั่ว หนึ่งปัญญาว่องไวไม่มึนมัวจึงจะรู้ดีชั่วในทางงาน ท่านว่าเป็นข้าฝ่าธุลี วุฒิต้องมีทั้งสี่สถานเจ้านี้ดูก็มีทุกประการจะสู่จะสู่โพธิสมภารก็ควรแล้วนะคะเอาละ แล้วก็มีเตือนต่อไปอีกนิดนึงว่าแต่ทว่าอย่าทะนงองอาจโดยประมาทถือว่าข้ากล้าแกล้วถ้าประมาทราชภัยมักไพ่แคล้วลูกแก้วจงจำคำมารดานะคะเอาล่ะเมื่อกี้เราว่ากลอนที่เป็นคำของนางทองประศรีที่บอกว่า
ค่ะ
ลูกต้องมีวุฒิสี่ประการหรือวุฒิสี่ประการซึ่งจะเป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะสามารถเข้ารับราชการได้ตามค่านิยมของคนสมัยก่อนของคนแต่โบราณเนี่ยทีนี้วุฒิสี่ประการหรือวุฒิสี่ประการเนี่ยซึ่งเราบอกแล้วว่าไม่ใช่วุฒิธรรมสี่ประการนะคะมีอะไรบ้างเขาอยู่ในไหน
อา
อันนี้จะมีปรากฏอยู่ในพระราชกำหนดเก่านะคะปีจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองนะคะเทียบเป็นพศเป็นพุทธศักราชก็สองพันสองร้อยแปดสิบสามนะคะ ในพระราชกำหนดเก่าเนี่ยจะกำหนดไว้ว่าคนที่จะรับราชการ ในบรรดาศักดิ์ พระหลวงขุนเมืองกรมการเมืองจะต้องมีคุณานุรูปอันสมควร คุณานุรูปอันสมควรนี่ก็หมายถึงว่ามีบุคลิกดีเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยได้แล้วก็เป็นที่เคารพของไพร่ฟ้าได้นะคะแล้วต้องประกอบด้วยวุฒิสี่อธิบดีสี่นะคะวุฒิสี่เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะคะก็จะมี ชาติวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิปัญญาวุฒินะคะ โดยถ้าถ้าเอาเอาตามข้อความเก่าเลยที่ปรากฏในพระราชกำหนดเก่านะคะซึ่งเขียนไว้บัญญัติไว้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะปีสองสองแปดสามอย่างที่เราบอกแล้วเนี่ยเออในในคำเก่าเลยเนี่ยจะบอกว่าอันหนึ่งขนบธรรมเนียมผู้จะเป็นพระหลวงขุนหมื่นผู้รักษาเมืองผู้รั้งกรมการ ย่อมมีความชอบตามคุณานุรูปสมควรและกอบด้วยวุฒิสี่ประการคือชาติวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิปัญญาวุฒิชาติวุฒินั้นตระกูลเป็นอัครเสนาบดีสืบๆกันมานะคะก็คือหมายความว่าชาติกำเนิดเนี่ยนะคะก็คือตระกูลเนี่ยเป็น
อืม
ขุนนางเป็นอัครเสนาบดีสืบๆกันมาเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าเหมือนกับถ้าเป็นไพร่เนี่ยจะจะหมายถึงไพร่นี่หมายถึงราษฎรนะคะจะไม่มีโอกาสรับราชการเลยเหรอก็มีโอกาสนะคะแต่ว่าจะยากทำไมถึงต้องกำหนดว่า ตระกูลเนี่ยเป็นอัครเสนาบดีสืบๆกันมาอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการสกรีนมาชั้นหนึ่งว่าตระกูลที่ พ่อปู่แล้วก็สืบๆขึ้นไปนะคะรับราชการเป็นตำแหน่งใหญ่เนี่ยก็ต้องมีระเบียบของครอบครัวในการที่จะอบรมสั่งสอนแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยก็คาดหวังว่าต้นกล้าที่เติบโตต่อๆมาเนี่ยก็น่าจะดีแล้วแล้วอีกอย่างนึงก็คือว่าสามารถสืบได้ถึงต้นตระกูลคือถ้าถ้าคนที่รับเข้ามาเนี่ยไม่ดีก็ยังยังตามได้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีการ ป้องกันไปไว้ชั้นหนึ่งนะคะอันนี้ข้อแรกนะคะ
อืม
ต่อมานะคะวัยวุฒิ วัยวุฒินี่ข้าราชการสมัยนี้เขาเริ่มรับราชการตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะสิบแปดใช่ไหมที่ที่เริ่มสอบได้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อระดับเล็กๆก่อนนะคะ หรือไม่ก็จบปริญญาตรีถ้าถ้าเอาสตาร์ทตั้งแต่ปริญญาตรีเนี่ยนะคะแต่ว่าวัยวุฒิอันเนี้ยเขาบอกว่า อายุสมควรตั้งแต่สามสิบเอ็ดปีขึ้นไปทำไมต้องสามสิบเอ็ดปีอันนี้ที่ฉันตีความคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคำคำอยู่คำเอ่ออยู่คำหนึ่งที่บอกว่าอายุก็ปาเข้าไปตั้งครึ่งคนแล้ว คุณพลภาคิดว่าอายุครึ่งคนเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
อืม น่าจะสัก ห้าสิบ ไหมคะ?
ตอนแรกดิฉันก็คิดว่าอย่างนั้นว่าครึ่งคนเนี่ยห้าสิบปรากฏว่าพอไปดูใน สำนวนไทยหนังสือเก่านะคะอย่างของคุณวิจิตรมาตราเนี่ย
ค่ะ
จะบอกเลยว่าครึ่งคนเนี่ยคือสามสิบปี
อืม
เอ่อกำหนดอายุขัยว่าเอ่อหกสิบปีเนี่ยเต็มอายุนะคะพอครึ่งคนเนี่ยสามสิบเพราะฉะนั้นในที่ในนี้ที่กำหนดว่าวัยวุฒินั้นคืออายุสมควรตั้งแต่สามสิบเอ็ดปีขึ้นไปอันเนี้ยคนที่เข้ารับราชการอาจจะไม่ได้เริ่มรับราชการที่ที่สามสิบก็ได้คือถ้าถวายตัวมาเป็นมหาดเล็กตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ยังเป็นเด็กที่ไว้จุกก็ได้และอาจจะพระราชทานโกนจุกพระราชทานให้นะคะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าจะมีตำแหน่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยต้องอายุสามสิบเอ็ดก็น่าจะหมายความว่า คนที่ในในวัยเขตเท่านี้น่าจะมีความรู้ผิดชอบชั่วดีอาจจะออกเรือนแล้วก็ได้ก็มีความว่าเป็นผู้ใหญ่มีความยับยั้งชั่งใจสามารถที่จะทำงานถวายได้อย่างรอบคอบดีกว่าที่เด็กกว่านั้นอันนี้เราเราพยายามตีความนะคะดิฉันพยายามตีความแต่ว่าวัยวุฒิในนี้กำหนดว่าอายุสมควรตั้งแต่สามสิบเอ็ดนะคะเขาใช้คำว่าสามสิบเอ็ดปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะ อา
ต่อมาคุณวุฒินะคะคุณวุฒินั้นบอกว่าคือมีความรู้ฝ่ายทหารพลเรือนชำนิชำนาญนะคะก็คือมีความรู้ทั้งด้านทหารนะคะด้านการรบศึกพลเรือนเนี่ยก็คือเอ่อด้านวิชาความรู้นะคะชำนิชำนาญคือสามารถเนี่ยทำงานด้านด้านไหนก็ได้นะคะอาจจะเป็นว่า two in one หรือว่ารู้รอบซึ่งกว่าที่จะมีความรู้ทั้งทหารและพลเรือนเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกฝนแล้วก็ผ่านการเรียนจากสำนักวิชาต่างๆนะคะเอ่อรวมทั้งอาจจะได้รับการถ่ายทอดจากตระกูลมาด้วยเพราะว่าอย่างสืบมาจากตระกูลเสนาบดีเนี่ยก็ต้องมีการถ่ายทอดความรู้จากตระกูลมาด้วยนะคะสุดท้ายปัญญาวุฒินะคะบอกว่าเจริญด้วยปัญญาฉลาดในที่จะตอบแทนแก้ไขอรรถปริศนาประเทศกรุงอื่นนะคะก็คือหมายความว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้ทั้งในเรื่องของเอ่อเมืองของของประเทศของตนเองแล้วก็ประเทศกรุงอื่นก็การต่างประเทศเนี่ยคือคือมีความรู้นะคะเราบอกว่าแลคิดอ่านให้ชอบด้วยโลกียราชกิจธรรมทั้งปวงเนี่ยนะคะอันอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของปัญญาวุฒินะคะปัญญาวุฒิซึ่งอันเนี้ยบอกว่าอ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีครบสี่อย่างเนี่ยแล้วในพระราชกำหนดเก่าก็จะบอกว่าควรสมุหกลาโหมสมุหานายกจตุสดมปรึกษาพร้อมกันคือถ้าสมมติว่ามีคนที่มีวุฒิสี่ประการเนี่ยครบนะคะก็ควรที่จะให้สมุหกลาโหมสมุหนายกจตุสดมปรึกษาพร้อมกันจึงเอาความกราบทูลพระกรุณาเอาผู้กอบด้วยวุฒิสี่ประการนั้นเป็นที่พระหลวงขุนหมื่นแม้แต่สองประการสามประการก็พอเอาเป็นที่พระหลวงขุนขุนหมื่นตามควรนะคะอันนี้หมายความว่ายังไงบอกว่าถ้ามีสี่ข้อครบเลยเนี่ยก็ควรที่จะปรึกษากันแล้วก็เอาตัวคนเนี้ยที่ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเนี่ยมากราบบังคมทูลถวายว่าให้แต่งตั้งเป็นพระหลวงขุนหมื่นได้แต่ก็น่าจะหาได้ยากนะคะคนที่จะมีคุณสมบัติพร้อมทั้งสี่ประการที่เมื่อสักครู่เราพูดว่าแล้วถ้าเป็นไพร่ล่ะหมายความว่าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีเชื้อเชื้อสายขุนนางมาก่อนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าในนี้ก็บอกว่าแม้แต่สองสามประการก็พอเอาเป็นที่พระหลวงขุนหมื่นตามสมควรเพราะว่าจะหาคนที่มีคุณสมบัติพร้อมครบถ้วนทุกประการเนี่ยบางทีอาจจะหาได้ยากเอาเป็นว่ามีสักสองอย่างสามอย่างเนี่ยก็พอจะเอาตั้งเป็นที่พระหลวงขุนหมื่นได้ตามควรนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในในนี้ที่มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า ตามชอบตามคุณานุรูปสมควรคำว่าคุณานุรูปเนี่ย ก็ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ว่าหมายถึงมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะบุคลิกภาพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ่อหน้าตาดีนะคะแต่หมายหมายความเป็น มีบุคลิกลักษณะที่น่าเชื่อถือเป็นที่เคารพแล้วก็น่าไว้วางใจได้ไม่มีลักษณะเป็น บุคคลที่ที่มีลักษณะอันอันเป็นโทษคือว่ามีเอ่อรูปร่างอาจจะอัปมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่รับเข้ามาก็ได้นะคะประมาณนั้นและในในคุณานุรูปเนี่ยอธิบายอีกนิดนึงว่าเอ่อเป็นคนที่มีลักษณะดีนะคะไม่ใช่บุคลิกภาพอย่างเดียวเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยได้แล้วก็เป็นที่เคารพของประชาชนไม่ใช่ว่าบุคลิกเนี่ยดูไปก็แบบมันไม่น่าเคารพมันมันก็มีนะคะอันนี้แต่ว่า แม้ว่าบางคนบุคลิกไม่ดีแต่ถ้าอีกสามข้อเนี่ยดีจนสามารถกลบในสิ่งที่หน้าตาไม่ดีได้ก็ก็ดูว่า สามารถจะทดแทนกันได้ไหมนะคะ
ค่ะ
เอาละทีนี้ ในในข้อกำหนดในในพระราชกำหนดเก่าเนี่ยนอกจากวุฒิสี่แล้วเนี่ยยังมีอธิบดีสี่ด้วยซึ่งแม้ว่านางทองประศรีจะไม่ได้พูดไว้นะคะแต่ว่าไหนๆเราก็พูดถึง ลักษณะของผู้ที่เหมาะสมจะรับราชการหรือเป็นข้าราชการแล้วเนี่ยก็พูดซะให้หมดนะคะในพระราชกำหนดเก่าเนี่ยจะมีบอกด้วยว่าต้องมีอธิบดีสี่ด้วยอธิบดีสี่คืออะไร อธิบดีสี่เนี่ยแปลมาจากภาษาบาลีว่าจัตตาโรอธิปติ คือจัตตาโรอธิปตินะคะจะมีปรากฏอยู่ในพระอภิธรรมปิฎกนะคะมีข้อความที่บอกว่า เออมาจากธรรมสังคณีนะคะเล่มหนึ่งภาคหนึ่งหมายถึงความเป็นใหญ่ยิ่งสี่อย่างนะคะก็คือสภาพธรรมที่เป็นใหญ่เป็นอธิปติปัจจัยที่ทำให้เกิด การร่วมด้วยคล้อยตามอันนี้แบบภาษาพระมาเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเอาเอาเป็นแบบว่าคำศัพท์เลยเนี่ยก็จะบอกว่ามีวิริยาธิปติจิตตาธิปติฉันทาธิปติแล้วก็วิมังสาธิปตินะคะอ่ะมาอธิบายกันนะคะ ถ้าถ้าเอาถอดมันก็จะเหมือนกับที่เราเคยเรียนว่าวิริยะจิตตะฉันทะวิมังสาประมาณนั้นนะคะวิริยาธิปติก็คือความเพียรเป็นใหญ่นะคะเช่นมีความอุตสาหะ จิตตาธิปติมีจิตเป็นใหญ่เช่นตั้งมีความตั้งใจมั่นแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นนะคะฉันทาธิปติก็คือพอใจที่จะทำ แล้วก็วิมังสาธิปติก็คือมีปัญญาเป็นใหญ่นะคะอ่าทีนี้ ลากมาให้ให้เข้ากับว่าเรื่องของบุคคลที่จะรับราชการเนี่ย อธิบดีสี่ได้จากอะไรนะคะถ้าดูตามศัพท์บาลีเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากจัตตาโรนะคะแล้วก็อธิปตินะคะจัตตาโรแปลว่าสี่อธิแปลว่ายิ่งใหญ่ปฏิแปลว่าความเป็นใหญ่นะคะจะปรากฏอยู่ในพระอภิธรรมปิฎกนะคะธรรมสังคณีเล่มหนึ่งภาคหนึ่งนะคะเอ่อหมายถึงความเป็นใหญ่ยิ่งสี่อย่างนะคะถ้าแปลตามอย่างที่ นักเรียนบาลีเขาก็จะแปลว่าสภาพธรรมที่เป็นใหญ่เป็นอธิปติปัจจัยให้สภาพธรรมที่เกิดร่วมด้วยคล้อยตามตนซึ่งงงมากนะคะบาลีก็จะมีบอกว่าวิริยาธิปติจิตตาธิปติฉันทาธิปตินะคะแล้วก็วิมังสาธิปตินะคะวิริยาธิปติก็คือความเพียรเป็นใหญ่นะคะมีความอุตสาหะนะคะในในการที่จะทำงานนะคะจิตตาธิปติมีใจเป็นใหญ่มีความตั้งใจมั่น
ค่ะ
ฉันทาธิปติก็คือพอใจที่จะเป็นใหญ่แล้วก็วิมังสาธิปติก็คือมีปัญญาเป็นใหญ่อันนี้อธิบายแบบนี้ก็ก็จะงงนะคะ ก็ก็คือเอาเป็นว่าถ้าพระมหากษัตริย์มีพระประสงค์อะไรเนี่ยก็ขวนขวายที่จะทำจะจะทำถวายให้แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ไม่ไม่เกียจค้านย่อถอยนะคะประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็น อธิบดีสี่นะคะที่ที่อยู่ในคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นข้าราชการนะคะ ทีนี้ถ้าถ้าคนที่ขาดคุณสมบัติในข้อเราพูดถึงวุฒิสี่ประการก่อนนะคะข้อแรกที่น่าจะเป็นปัญหาที่สุดคือชาติวุฒิคืออีกสามข้อข้างหลังเนี่ยยังสามารถที่จะภาคเพียรเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้แต่ว่ากำเนิดเนี่ยเรากลับไปแก้ไม่ได้นะคะมันก็จะมีที่เขากำหนดมีมีเขียนอยู่ใน ในหนังสือเก่าที่บอกว่าอันหนึ่งผู้ใดหาตระกูลไม่ได้เป็นหินชาติหินชาติก็คือชนชาติต่ำนะคะ เป็นหินชาติเป็นทาสผู้มีชื่อใช้สอยอยู่แล้ว ครั้นเล่นเบี้ยได้ก็ดีจะได้เงินแห่งใดมาเสียแก่เจ้าเงินมาเสียแก่เจ้าเงินแล้วมาติดสอยมาบนบานขอเป็นมหาดเล็กชาวที่นั้น อย่าให้รับเอาบังคม ทูลพระกรุณาถวายเป็นเด็ดขาดเหตุว่ามิได้เคยสู่พระราชฐานด้วยว่าพระราชฐานนั้นประกอบด้วยเครื่องประดับอลังการทั้งปวงเป็นที่ห้ามแทนบุคคลจะได้เห็นเป็นอันยากนะคะอันนี้คือหมายความว่าถ้าเป็นคนที่หาตระกูลไม่ได้เนี่ยนะคะถ้า ถ้าภาคเพียรเรียนรู้มาเนี่ยก็ก็ยังโอเคนะคะคือมีมีในอีกสามข้อหลังแต่ว่าถ้า ก้าวหน้าจะเข้าสู่ราชการด้วยอะไรด้วยการมีเงินจากการพนันมานะคะมีเงินจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมา ให้สินบนแก่แก่ผู้ใหญ่แก่เจ้าเงินนะคะ มาติดสินบนขอเป็นมหาดเล็กนะคะ
ค่ะ
ในนี้พระราชกำหนดจะบอกเลยว่าอย่ารับออกมาเพราะอะไรเพราะว่าในพระราชฐานเนี่ยมีทรัพย์สินมีของมีค่าแล้วก็มีบุคคลสำคัญซึ่งบุคคลที่เป็นหีนชาติเหล่านี้ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยแม้ว่าอาจจะมีความตั้งใจเดิมที่อยากจะเข้ามารับราชการเนี่ยแต่พอมีสิ่งที่มายั่วยุต่างๆเนี่ยก็อาจจะพลิกให้เกิดความโลภแล้วก็ทำผิดได้นะคะในอันนี้มันมันทำให้เราได้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการติดสินบนการพยายามที่จะ วิ่งเต้นต่างๆนะคะแล้วก็มุมมองว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เป็นที่นิยมอย่างที่เราเคยได้ยินคำว่าเออหนึ่งพ่อค้าไม่เท่าพญาเลี้ยงใช่ไหมคะเนี่ยสมัยก่อนจะเห็นว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยมั่นคงแล้วก็เป็นเป็นเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าวงตระกูลบอกว่าสิบพ่อค้าไม่เท่าพญาเลี้ยงแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะเราจะเห็นว่ากลับกันว่าพวกพ่อค้าหรือนักธุรกิจต่างๆเนี่ย
ค่ะ
กลับจะมีเอ่อฐานะทางสังคมหรือว่าดูดูว่าสามารถใช้ชีวิตโก้เก๋ได้มากกว่าข้าราชการซึ่งณปัจจุบันก็เหมือนเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะแต่ถ้าพูดถึงความมั่นคงเนี่ยดิฉันก็ยังเห็นว่าข้าราชการเนี่ยอย่างจะอย่างไรเสียนะคะก็จะเป็นน้ำซึมบ่อทรายได้น้อยแต่ว่าได้เรื่อยๆแล้วก็มั่นคงค่ะ
ค่ะนะคะและนี่คือเรื่องราวของคำเก่าเล่าเรื่องนะคะกับเรื่องของคุณสมบัติการเป็นข้าราชการนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ภาษาและวรรณกรรมนะคะที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะพี่จันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ